สารพันตำรับ สารพัดวัตถุดิบ รอให้เราต้องสงสัย ผัดไทยเมนูเส้นยืนหนึ่งของคนไทยที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลก ที่ชาวต่างชาติเมื่อมาเยือนเมืองไทยต้องไม่พลาด แต่ถึงอย่างนั้น เราต่างคุ้นชินกันว่าประเทศไทยเราบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ว่าแต่จุดกำเนิดของเมนูเส้นอย่างผัดไทย ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณขี้สงสัยเหมือนกันหรือเปล่า
ผัดไทยเป็นอาหารนะครับที่ทำยากที่สุด
ถ้าจะให้เปรียบเทียบตำรับของผัดไทยตั้งแต่ยุคเริ่มต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ามันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกนะครับ
ชาวต่างประเทศเห็นเอาเขียนผัดไทยอย่างนี้ได้กินอย่างเงี้ยก็เชื่อว่านี่คือผัดไทย
เรื่องของผัดไทยเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยนะครับแต่เดิมของเราเนี่ยคนไทยเรากินอาหารเป็นสำรับภาษาอังกฤษคือเซตนั่นเองคือสำรับกับข้าวผัดไทยเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้ามาอยู่ในยุคที่เริ่มมีอาหารจานเดียวเกิดขึ้นมาแต่ตัวผัดไทยเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งคือความครบรสในตัวมันอยู่แล้วและตอนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดในช่วงที่จอมพลป.เป็นคนคิดเป็นยุคที่สร้างอัตลักษณ์ความเป็นไทยขึ้นมานะครับเราพยายามที่จะใช้ของไทยอุดหนุนของไทยให้มากขึ้นก็เลยเอาวัตถุดิบของความเป็นไทยเช่นข้าวที่เราส่งออกแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เอามาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยทำให้เกิดอาหารจานนี้ขึ้นมาการที่ใช้คำว่าผัดไทยก็คือการนำเสนออาหารที่เป็นอาหารผัดแล้วก็ใช้คำว่าไทยที่เป็นยอยักษ์นะครับเปลี่ยนสยามประเทศมากลายเป็นประเทศไทยก็คือคำว่าใช้คำว่าประเทศไทยนี่แหละมาต่อคำว่าผัดตรงนั้นดังนั้นไทยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยที่มียอยักษ์ครับ
คือเคยอ่านของอาจารย์สุจิตวงศ์เพศอะค่ะมีมุมมองน่าสนใจมากเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผัดไทยอะนะคะได้ไปเห็นว่าลองไปลองสัมภาษณ์ครอบครัวของทางท่านจอมพลป.ดูเนี่ยค่ะก็บอกว่าได้เป็นคนสร้างหรอกก็ทานของคนอื่นนี่แหละค่ะแต่ด้วยเหตุผลคือในช่วงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจตกต่ำไม่ใช่แค่ประเทศไทยทั้งโลกการที่จะเอาเวลามาใช้ในการไปหาวัตถุดิบแล้วว่าเวลาในการทำเวลาในการกินเราใช้เวลามากอย่างนั้นในชีวิตประจำวันไม่ได้ในช่วงนั้นมันเป็นเหตุให้รัฐต้องมองหาอะไรบางอย่างที่ทำให้ประเทศขับเคลื่อนในช่วงนั้นได้ดังนั้นอาหารในกลุ่มที่เป็นอาหารสำเร็จอันนี้เป็นสิ่งที่คิดว่ามันเกิดขึ้นด้วยบริบทนี้มันเกิดขึ้นในตอนที่ช่วงนั้นประเทศไทยเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนจากคำว่าสยามเป็นไทยมาไม่นานมีเหตุผลทางบ้านเมืองเหตุผลทางการเมืองที่ต้องการสร้างความเป็นไทยก็จะมีการพยายามเอาคำว่าไทยมาใช้ในหลายๆบริบทคำว่าไทยตอนนั้นถูกมาห้อยท้ายเหมือนเป็นแคมเปญให้คนไทย เราต้องเดินหน้าด้วยกันนะตอนนี้ ซึ่งนั่นก็รวมถึงเรื่องของก๋วยเตี๋ยวผัดไทย เอาคำว่าผัดกับคำว่าไทย เมื่อเราแยกส่วนแล้วก็น่าจะมีคำตอบอย่างที่บอกมา ถ้าเราพูดถึงเส้นอย่างก๋วยเตี๋ยว เราพูดถึงกระทะ เราพูดถึงกระบวนการผัดเนี่ยยังไงยังไงก็จีน การเดินทางของคนจีนมาค้าขาย ค้าขายแล้วกว่าจะได้กลับไปอะนะคะ ก็มีการลงหลักปักฐานเนี่ยพี่ว่ามันต้องมีการแลกเปลี่ยนกันบ้างล่ะค่ะ ทั้งคุณค่าทางความคิดทั้งเรื่องของการใช้ชีวิตมุมมองต่างๆอะแล้วก็รวมถึงอาหารด้วยดังนั้นถ้าถามว่าเรื่องของก๋วยเตี๋ยวการผัดเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวผัดเนี่ยเราคงจะรู้จักกันมานานแล้วล่ะ ทีนี้พอมาเป็นผัดไทยก่อนจะชื่อผัดไทยก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรด้วยนะ ก็คงจะเป็นก๋วยเตี๋ยวผัด คิดว่าก็คงเป็นเขาล่ะค่ะ ที่ผัดสิ่งเหล่านี้แล้วก็คนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียง เรียกว่าแลกเปลี่ยนมานะคะ รับมาแล้วก็พัฒนากันต่อไปค่ะ
เมื่อพยายามศึกษาถึงต้นกำเนิดของผัดไทย เรามารู้จักกับผัดไทยให้มากขึ้นกันอีกสักหน่อย กับเชฟแอนดี้แห่งร้านผัดไทยไฟทะลุ ที่ได้รับการยอมรับจากสื่อระดับโลกอย่างมิชลินสตาร์ถึงความรู้สึกที่เขามีต่อเมนูผัดไทย และเหตุใดจึงมุ่งมั่นกับเมนูผัดไทยได้ถึงขนาดนี้
ผัดไทยเป็นอาหารนะครับที่ทำยากที่สุดในอาหารไทย ผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะครับ หรือเป็นแม่ไม้ของการทำอาหารทุกอย่าง
ผัดไทยเนี่ยมี 5 ศาสตร์นะครับ infusion caramelization smoke al dente แล้วก็ glazing 5 ศาสตร์เนี่ยเป็นภาษาไทยคืออะไรนะครับ infusion เนี่ยคือกระทะร้อนน้ำมันร้อน พอน้ำมันร้อนคุณใส่เนื้อสัตว์เข้าไปเนี่ยน้ำมันได้ดูดรสชาติของเนื้อสัตว์นั้นเข้าไปหมดแล้วถูกต้องไหมตอนนี้น้ำมันเนี่ย infuse รสชาติเนื้อสัตว์ caramelization ถ้าเป็นที่เมืองนอกเนี่ยเขาจะมี steak caramelized onion มีอย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเมืองไทยเนี่ยมันคือหอมเจียวใช่ไหมไชโป๊เต้าหู้พอลงไปในน้ำมันที่ร้อนน้อยลงมานิดนึงเพราะว่าโดนเนื้อสัตว์เข้าไปก่อนใช่ไหมตอนนี้น้ำมันอุณหภูมิ perfect สำหรับการเจียวหอมพอใส่หอมเข้าไปปุ๊บหอมอะโดน caramelize เกือบจะเจียวแต่ยังไม่เจียวหลั่งสารออกมาสารตัวนี้เป็นสารที่คนเราชอบเราทอดของมันจะมีสาร2อย่างเขาเรียกว่า Maillard effect ก็คือมันเป็นความหวานธรรมชาติมาเจอกับความร้อนของน้ำมันทำให้สารตัวนี้ออกมาทำให้เกิดปฏิกิริยากับต่อมรับรสของเรา2ศาสตร์แล้วนะศาสตร์ที่3เวลาไปที่ไหนเขาจะบอกว่าใช้เตาถ่านหอมกลิ่นกระทะถูกต้องไหมหอมกลิ่นเตาจริงๆเวลาคนเขาบอกว่าหอมกลิ่นถ่านเนี่ยมันไม่ใช่มันคือคำว่าหอมกลิ่นกระทะคำว่าหอมกลิ่นกระทะเนี่ยมันคือเทคนิคเส้นด้ายบางๆนะครับหลังสุกก่อนไหม้ จะเกิดควัน dance บนกระทะไปเรื่อยๆเขาเรียกว่า fire dancing นะครับควันก็จะลมควันไปเรื่อยๆคือ smoke นะครับศาสตร์เนี่ยเป็นศาสตร์ที่จริงๆต่างประเทศก็ทำมาเป็นร้อยๆปีเมืองไทยก็ทำมานานแล้วตอนนี้ในเส้นก็จะมีน้ำมันที่ดูดเข้าไปใช่ไหมน้ำมันก็จะมีรสชาติเนื้อสัตว์ละมีรสชาติของ caramelize ละตลบอบอวนหอมแล้วนะถ้าหยุดตรงนี้ นะครับมันจะกลายเป็นหมี่ผัดโคราชถ้าเราทำต่อไปอีก al dente al dente นี่คือพอหลังสุกก่อนไหม้ปุ๊บคุณคั่วไปอีกนิดเดียวแล้วคุณต้องหยุดไฟต้องแรงมาก al dente เนี่ยเป็นภาษาอิตาเลียนนะเวลาไปกินพาสต้าเขาบอก al dente เส้นต้องดุ๋งดึงถ้าเมืองไทยเขาบอกว่าเส้นต้องหนึบเพราะว่าเส้นไม่ได้สุกเกินไปข้างในเขาจะยังหนึบหนึบความสุกจะสุกอยู่แค่ข้างนอกเขาก็สามารถเหมือนฟองน้ำอ่ะถ้าฟองน้ำไม่ได้แข็งเขาสามารถดูดรสชาติทุกอย่างเข้าไปได้ถูกต้องไหมถ้าฟองน้ำตายดูดรสชาติไม่ได้เพราะฉะนั้นเส้นที่หนึบเนี่ยครับสามารถดูดรสชาติทุกอย่างเข้าไปได้จากน้ำมันถูกต้องไหมตอนนี้ศาสตร์สุดท้ายคือ glazing glazing ภาษาไทยเรียกว่าฉาบผัดไทยเวลาเขาดูดน้ำมันเข้าไปดูดรสชาติทุกอย่างเข้าไปเนี่ยพอความร้อนออกมาในอุณหภูมิเสิร์ฟเนี่ยพอความร้อนมัน drop ในผัดไทยคลายน้ำมันออกมากลายเป็นผัดไทยที่แฉะน้ำมันถูกต้องไหมอันสุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นผัดไทยเพราะว่าคุณใส่ซอสผัดไทยแต่พอคุณ glaze เข้าไปคุณฉาบเข้าไปเนี่ยคุณเจอความร้อนของกระทะมากๆเนี่ยมัน dehydrate น้ำออกก็คือระเหยน้ำออกมีแค่ขามตาล นาว3อย่างรวมกันเป็นอูมามิชั้นเลิศแป๊บเดียวเอาขึ้นนะครับขึ้นมาเสร็จปุ๊บคีบเส้นยังไงก็ไม่ติดเพราะโดนฉาบแล้วแต่ละเส้นเป็น unit ของเขาเองใช่ไหมครับวางไว้อีกนานขนาดไหนมันก็ไม่แฉะ5ศาสตร์ของผัดไทยวันนี้ฟังแล้วเนี่ยกว่าจะมาเป็นผัดไทยจานหนึ่งเนี่ยแก๊สอีกเติมอะไรอีกผัดไทยมันไม่ใช่ควรจะราคาแค่นี้ครับวันนี้เลยเรียกบอกว่าทำไมถึงต้องมาทำผัดไทยเราให้คนเห็นว่าผัดไทยเนี่ยในอาหารที่ simple ที่สุดของประเทศไทยที่อยู่กันมาไปที่ไหนก็50 บาท60 บาทมันสามารถ morph หรือว่ากลายเป็นอะไรได้นะครับผม
เราทุกคนทราบดีว่าวัฒนธรรมการกินเส้นเป็นวัฒนธรรมที่แพร่หลายมาจากประเทศจีน แล้วเหตุใดเมนูเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของต่างชาติ จึงถูกประดิษฐ์สร้างกลายเป็นเมนูอย่างผัดไทย ที่มีชื่อว่าไทยต่อท้ายขึ้นมา จากตำรับที่ถูกประดิษฐ์สร้างขึ้นมาเมื่อครั้งก่อนจนปัจจุบัน เราจะเห็นผัดไทยที่แตกต่างออกไปมากมายหลายแบบตามหลากหลายพื้นที่
ถ้าเราไปเดินตามเรียกว่าตลาดที่มีฝรั่งเข้ามาเดินในเมืองไทยอย่างเช่นถนนข้าวสารพัทยาหรือแหล่งท่องเที่ยวที่มีฝรั่งแบบสตรีทฟู้ดเข้ามาเยอะๆผัดไทยบางอย่างก็ได้ถูกมีการดัดแปลงก็อาจจะเอามาแค่เส้นก๋วยเตี๋ยวเอามาผัดกับซีอิ๊วดำนะครับแล้วก็ใส่ใบกุ้ยช่ายซึ่งมันมีราคาถูกถั่วงอกนะครับแค่นั้นมีไข่บ้างเล็กน้อยไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรลงไปเพราะว่าเพื่อจะขายชาวต่างชาติโดยเฉพาะพวกยุโรปพวกฝรั่งเนี่ยบางทีเขากินมังสวิรัติเขาก็จะกินพวกเนี้ยผัดไทยมังสวิรัติจริงๆแล้วคนโบราณที่คุ้นเคยกับผัดไทยจะเรียกก๋วยเตี๋ยวชนิดนี้ว่าก๋วยเตี๋ยวถังแตกเพราะว่ามันเป็นอะไรที่คนที่ถังแตกคือคนที่สตังค์หมดแล้วตอนนั้นนะครับเอามาปรุงด้วยของวัตถุดิบราคาถูกราคาไม่แพงกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยที่ช่วย save ต้นทุนได้ดีครับผม
ก๋วยเตี๋ยวที่เห็นบางที่โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มันเข้มข้นทางการท่องเที่ยวอย่างข้าวสารใช่ไหมคะก็จะมีรถเข็นแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวผัดแล้วก็เขียนป้ายว่าผัดไทยสิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือเส้น ซีอิ๊วจะมีเต้าหู้หรือไม่มีก็ได้ แล้วก็อาจจะมีกุ้งแดงๆนะคะที่เหมือนกุ้งย้อมสีอะนะคะมีกะหล่ำปลีถั่วงอกกุ้ยช่ายอาจจะไม่มีด้วยซ้ำใช่ไหมคะสำหรับคนรุ่นพี่เรียกสิ่งนี้ว่าก๋วยเตี๋ยวถังแตกหมายความว่าเงินไปซื้อทั้งหมดทั้งปวงที่จะเอามาทำก๋วยเตี๋ยวผัดไทยให้ครบสูตรน่ะไม่พอหรอกซึ่งก็ make sense นะสำหรับการที่จะมีชีวิตอยู่ฮะแต่ทีเนี้ยพอเอามาอยู่ในพื้นที่การท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเห็นเอาเขียนผัดไทยอย่างนี้ก็เชื่อได้กินอย่างเงี้ยก็เชื่อว่านี่คือผัดไทยมีครั้งหนึ่งเราทำผัดไทยของอย่างที่มันควรจะเป็นจริงๆอะค่ะคนที่มาทานนี่เป็นฝรั่งเนี่ยค่ะมาเป็นเชฟด้วยบอกว่าเราเนี่ยสงสัยเราจะฟิวชั่นถามว่าทำไมถึงคิดว่าเราฟิวชั่นบอกว่าเขาเห็นที่ข้าวสารเนี่ยไม่ได้ทำอย่างเราเห็นไหมว่าการที่เราใช้ชื่อแล้วมันไม่ match กับสิ่งที่มันเป็นนะคะคนที่จะสับสนก็คือพวกเรากันเองนะคะไปอีกข้างหน้า20 ปี 30 ปีคงจะหาคำตอบไม่ได้ถ้าเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆประเด็นนี้ต่างหากที่อยากพูดถึง
ผมจะขอบอกก่อนแล้วกันว่าผมไม่ได้บอกว่าข้าวสารผิดต่อให้เขาผัดไทยไม่ใส่เส้นเลยใส่แต่กะหล่ำปี เขาก็ไม่ผิดนะครับผมคิดว่าอยู่ที่ความพอใจของคนนะครับผมคิดว่าอาหารคืออาร์ตวันนี้ที่ผมมาทำผมไม่ได้บอกว่าอะไรถูก
พอขึ้นชื่อว่าเมนูผัดไทยนั้นย่อมส่งผลไม่มากก็น้อยที่พอจะทำให้เรารู้สึกหวงแหน บางคนไม่ติดใจกับการเปลี่ยนแปลง แต่หลายคนอาจจะรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่ใครก็ตามรังสรรค์เมนูผัดไทยแตกต่างออกไป หากคุณกำลังรู้สึกเช่นนั้น ลองย้อนกลับไปดูว่า แท้ที่จริงแล้วอัตลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเมนูเส้นผัดนี้คือผัดไทย คืออะไรกันแน่
ผัดไทยมันสูตร original ของมันก็มีมาดั้งเดิมที่เห็นเลยเป็นมาตรฐานเลยก็คือผัดไทยที่ไม่ใส่เนื้อสัตว์อะไรเลยมีแต่กุ้งแห้งอย่างเดียวมันก็คือผัดไทยมาตรฐานที่เราเห็นทั่วๆไปนะครับแล้วผัดไทยเนี่ยมันมีรสชาติที่เป็นไปได้กับเนื้อสัตว์ก็คือเนื้อกุ้งคนก็เลยนิยมที่จะทำผัดไทยกุ้งสดเข้ามามันก็จะเป็นเนื้อสัตว์ที่กลมกลืนเข้าไปได้กับเครื่องของผัดไทยและผัดไทยเนี่ยมันมีเสน่ห์สำหรับคนที่รักผัดไทยจริงๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของตัวถั่วงอกใบกุ้ยช่ายซึ่งถ้าขาดถั่วงอกแล้วก็ใบกุ้ยช่ายเนี่ยความเป็นผัดไทยจะหายไปเยอะเลยมันจะเป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวผัดทั่วๆไปรวมไปถึงหัวปลีอาจจะมีตัวใบบัวบกเข้ามาตรงนี้ครับมันเป็นตัวกลิ่นอายเป็นเสน่ห์ของผัดไทยที่มันต่างจากก๋วยเตี๋ยวผัดอื่นๆ
พูดถึงเรื่องของโครงสร้างของรสชาติเวลาเรามองผัดไทยนะคะด้วยความเป็นจีนเนี่ยตอนที่เขาอยู่ประเทศเขาการกินเส้นแล้วผัดกับน้ำมันเนี่ยถ้ามันหนาวเย็นหน่อยมันกินสบายอยู่มันก็อร่อยอยู่แถมมันทำให้ร่างกายอบอุ่นแต่พอมาอยู่ในบ้านเราเนี่ยร้อนชื้นขนาดนี้ค่ะถ้าเรากินแค่เส้นกับผัดน้ำมันเฉยๆจะเกิดคำพูดหนึ่งขึ้นมาคือคำว่าเลี่ยนคนที่อยู่ทางสายการครัวมาก็มองเห็นก็คือมันก็มีรสชาติที่มันจะต้องผลักให้ความเลี่ยนมัน หายไปหรือว่าลดลงไป รสชาติที่เป็นโครงสร้างหลักของน้ำผัดไทยเนี่ยก็จะมีเปรี้ยวนะคะมีหวานแล้วก็มีเค็ม ตัวรสที่เมื่อกี้บอกว่าเลี่ยน แล้วรสของซอสเมื่อมันมาชนกันแล้ว แถมมีมะนาวลอยอยู่ข้างนอก ก็ยังมีผักสดอีก ที่มันจะมีความฝาดฝาดเนี่ยตัดเลี่ยนเนี่ยเรียกว่าถูกดีไซน์มาเพื่อรองรับ ให้อาหารจานนี้มันไม่ สองคำวางช้อนอะไอ้รสที่ว่าเนี่ยค่ะมันก็มีการเดินทางของมันนะไอ้ซอสเนี่ยค่ะสมัยพี่เด็กๆเนี่ยพี่ไม่เห็นเขาทำซอสนะคะเวลาลงผัดไทยเนี่ยก็คือทำซอสกันลงไปในนั้นเลยก็คือค่อยๆปรุงกันลงไปในนั้นเลยแต่สมัยนี้จะมีการทำน้ำผัดไทยล่วงหน้าซึ่งก็ไม่ผิดนะพี่ว่ามันก็ควบคุมการกระบวนการทำได้ดีพอสมควรในสมัยก่อนเนี่ยคือเขาใส่น้ำส้มสายชูค่ะไม่ได้ใส่น้ำมะขามเปียกแบบทุกวันนี้นะคะข้อมูลของอาหารของเราอะนะคะทำไมมีน้อยเนี่ยอันดับแรกเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารเนี่ยมันไม่ได้ถูกจดบันทึกเพราะสมัยก่อนเนี่ยคิดว่าไม่หายหรอกมันอยู่ในบ้านปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นวันหนึ่งคนออกนอกบ้านจะไม่มีเวลาเข้าบ้านอย่างที่เป็นทุกวันนี้ถ้าทุกๆบ้าน ยังใช้ชีวิตในการทำอยู่ในบ้านหรือต้องออกไปทำงานนอกบ้านแต่ว่าในบ้านยังมีอาหารที่ทำกันอยู่ในบ้านก็จะมีการสืบทอดอยู่ในครัวเรือนนั้นถึงแม้ไม่ได้ทำได้ทานก็ได้รู้รสน่ะมันแยกแยะได้
ผมขอบอกได้เลยนะครับ ใครมาบอกว่า authentic ผัดไทยคนนั้นโกหก เป็นไปไม่ได้ authentic คือวัฒนธรรมนะครับมีอยู่ 2 อย่างในโลกนี้นะครับที่มันจะอยู่คู่คนไปได้แล้วมันไม่เปลี่ยนนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือเพลง อย่างที่ 2 คืออาหาร แต่อาหารเนี่ยคุณจะไม่เป๊ะ แต่คุณจะได้ mood and tone คุณจะได้กลิ่นอายนะครับ ผัดไทยที่อยู่ตามทั่วไปใครจะบอกว่าไม่ใช่ผัดไทยเป็นไม่ได้มันคือผัดไทย แต่ผมว่าเขาเล่นจังหวะ ที่คนคนนั้นไม่ได้ชอบ แค่นั้นเอง บอกแล้วว่าอาหารคือดนตรีอาหารคือ art นะครับ
จริงๆแล้วมันก็ผิดเพี้ยนนะครับ แต่พี่กลับมองว่าอาหารเนี่ยมันมีวิวัฒน์ในตัวเองเยอะแยะมากมาย เราต้องแยกให้ออกว่าอาหารไทยกับอาหารโบราณเนี่ยมันมีความต่างกัน พอในยุคปัจจุบันอาหารมันมีวิวัฒนาการมาตลอดคำว่าอาหารโบราณเนี่ยมันคนละความหมายกับคำว่าอาหารอร่อยนะครับ อาหารโบราณบางอย่างอาจจะไม่อร่อยก็ได้นะครับ ถ้าอันไหนมันไม่อร่อยเนี่ยมันก็จะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา เพราะว่าคนไม่นิยมกิน
มันเดินทางมาไกลมากแล้วล่ะนะคะวันนี้จึงไม่อยากให้หา full stop มาใส่ว่ามีไทยเดียวอะเปิดปลายไว้เถอะค่ะเปิดออกมาเราจะเห็นว่าหีบสมบัติที่ทำให้อาหารไทยของเราดีเพราะเรามีความหลากหลายทางวัฒนธรรม
อะไรที่จะช่วยพัฒนาอาหารไทยนะครับ อย่างแรกคือ educate ให้ผู้บริโภครู้ว่าสิ่งที่เขาบริโภคคืออะไร พอเข้าใจปุ๊บเนี่ยเขาจะมี option แต่ผมบอกว่าถ้าต่อไปทุกคน educate ว่าอาหารเนี่ยingredient เนี่ยมันดีมันต้องราคาอย่างนี้นะ ผู้ค้าต้องแข่งกันไม่ใช่แข่งกันลดนะ แข่งกันว่าทำยังไงจะเอาของดีที่สุดมา พอใช้กันเยอะของดีก็ราคาถูกลง เพราะวันนี้ consumption ของดีไม่ได้มีเยอะ educate ให้คนทาน ผมว่ามันจะ evolve ไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ
จากการศึกษาและสอบถามนานาทัศนะของผู้รู้หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเมนูผัดไทยทำให้เราทราบว่าผัดไทยเองหรือแม้แต่เส้นที่ใช้เองก็มีวิวัฒนาการไปตามยุคสมัยไม่ต่างออกไปจากเมนูอื่นๆนั่นยิ่งทำให้เราตั้งข้อสงสัยกับอัตลักษณ์ของอาหารนั้นๆว่ามันควรจะคงตามแบบแผนต้นฉบับไว้หรือปล่อยให้แปรเปลี่ยนตามความนิยมของผู้บริโภคในแต่ละยุคสมัย เราจะเลือกอนุรักษ์ด้วยการดัดแปลงหรืออนุรักษ์แบบฝืนกระแสเวลาคงจะเป็นคำถามที่ต้องถกกันไปไม่สิ้นสุดและนี่คือเมนูเส้นผัดไทยที่คู่ควรเหมาะกับการเป็นตำรับชาวบ้านวัตถุต้องสงสัยจริงไหมล่ะครับ